ที่จริงเฟซก็ทำได้นะ เปิด professional แล้วก็ไป
รีวอะเหรอ ทำรีวใช่ไหม
เรียวหรือใดๆน่ะ ถ้ามีคนตามเดี๋ยวจัดให้ อยู่เฉยๆ
ไหนช่องของพี่
Channel ไม่กินกาแฟแล้วง่วง
มันจะง่วงช่วงแรกแล้วหลังๆไม่นอนแล้ว
มีความรู้สึกอยาก รู้สึกมืออยากจะจับคีย์บอร์ดอะเล่นเกมอะ
อ่าเข้าใจคือเราเล่นอยู่ตลอดไง
เออ โอ้
ช่องฉันค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ฉันก็ทำมาแบบว่ากิ๊บอ่ะสวัสดีค่ะ2 ล้านคน วันนี้แอดมินเรามานะคะ เลยอยากหายไปใส่เบิดมือวันนี้อาจจะมีเสียงเพลง ใครดูทันก็ทันไม่ทันก็แล้วนะ อาจจะลบที่หลังเพราะว่าอาจจะติดแดงก็ได้ เออ วันนี้มีนัดนะคะ แต่ไม่ได้ไปศาลค่ะ มากินก๋วยเตี๋ยว โอ้ฉันน่ะเป็นคนเล่นโซเชียลเป็นหญิง ฉันมาเป็นพี่บ้า เอาแอดมิน รับตำแหน่ง
เออมา
เอ อเม้นมาหน่อย
มินเหรอ
เอา
เม้นมาหน่อยแอดมินอยากอ่านคอมเมนต์
เออ
เออ
อ้าวเนี่ยให้เปิดให้ดูค่ะ นี่ เออมาห้างค่ะ
อ่านมีนัดสุดตัวแต่บ่เดี๋ยวไปศาล
เออไปศาลเนี่ย
ไปศาล <laughs> แอดมินสัน
ศาลไปศาลไข่ฟง
เออแอดมินสันน่ะตกข่าวนิดหน่อยเด้อแอดมินน่ะตกข่าวนิดหน่อยนะคะแอดมินตกข่าวนิดหน่อย
เออศาลไข่ฟง เออ มีคนดู2 ล้านคนโอเคค่ะ คอมเมนต์ได้นะคะว่าเสียงแหบก็ยังเป็ดเทปอยู่เด้
เอาน้ำลงมาให้พี่หน่อย
ฝากไปติดตามช่องน้องหน่อยน้องเปิดช่องหน่อยน้องชื่อช่องชื่ออะไรนะ
ชื่อช่องอะไรนะคะ
เดี๋ยวนะคะ
เปิดช่องก่อน
เดี๋ยว
เก็บโทรศัพท์ไปยังไงนั่งเฮ็ดยูทูบแหมนั่งเก็บโทรศัพท์เข้ากระเป๋าบอกเขาว่าช่องหยัง
อ่านและพรสาวปิ่นและอยากแบกคุย
อืม
ว่าละ มีนัดอย่าง ว่าละ
รักเนาะ
แอกเนาะ
เออ
เนี่ย
มันเป็นชื่อร้าน
Can I have one water please with
ใช่ไหมแต่เราต้องเปลี่ยน
in a bottle?
เป็นช่องเราเองได้ไหมอะ
ไหนอันนี้ไม่ใช่ช่องเราเหรอ
With glass also
ช่องเราแต่ว่าเราอันนี้เป็นชื่อร้านร้านขาย
without glass ก็ว่า
ของ
No, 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 without
อ๋อเปลี่ยนวิทำช่องใหม่ไปเลย
อ๋อ อ๋องั้นก็ต้องทำช่องใหม่ไปเลย
ทำช่องใหม่เลยเปิดช่องใหม่เลย
อืม ช่องใหม่อันนี้เป็นช่องแบบต่างหากแบบส่วนช่องอยู่เมืองนอกช่องส่วนตัวอันนี้เราเปิดที่ไทยใช่ไหม
โอ้ยเปิดโหลดเปิดโหลด
ใช่
เปิดเลยเปิดอีกทีนึงอ่ะ
มีคนตามเท่าไหร่แล้ว
เดี๋ยวทำไม่เป็นนะ
ให้พี่ระยาทำให้ไง
มีคนตามเท่าไหร่แล้วคะ มีคน
เปิด
เดี๋ยว
ตามเท่าไหร่แล้ว
ไม่ให้นั่งเนี่ย
นี่เจ๊ก๋วยเตี๋ยวไข่ของเด้อ
ไม่เป็น
เปิดไม่ให้นั่งขนาด
มันต้องเปิดยังไงอะไรยังไงนะ
การตั้ง อ๋ออันนี้ช็อตมาให้เรา
ตรงนั้นเป็นซาร่านะคะทุกคน ไม่ใช่ซาร่ามาลากุเลนนะ
อ๋อก็มีช่องอยู่แล้วนี่
ไม่เอียงแบบ
<laughs> ซาร่าค่ะโอ้ย เนี่ย
ทักมาแบบ
อันนั้นเป็นร้าน
ร้าน
ร้านใช่ไหม
ใช่
ร้านเสื้อผ้า
สินั่งในบ่โดนไลฟ์เด้อต้องไปเอา
อุ้ยมีคนติดตาม
โอ้ยใหญ่กับซิเมียกัน
117 คนไลฟ์สดได้แล้ว
ร้อยกว่าอะไรได้เลยเหรอ
เออไลฟ์สดได้เลยค่ะ ยืนยันค่ะ ยืนยันค่ะ ไอ SMS เหรอเบอร์อะไร081นี่ที่
หึ 081ไม่มีจ้ะ เบอร์ใครอ่ะ
เอาเบอร์ใครนะ
สวัสดีค่ะ
87นะอันนี้นี่
สวัสดีค่ะ คุณวิโววีโว
วีโว my FC ตัวไหนสวัสดีค่ะ
อ๋อ แล้วก็คุณชาบ
เบอร์ใครู
สวัสดีค่ะ
ชื่อชาบูเหรอคะน่ารักจังเลยชื่อน่ารักจังเลย
เดี๋ยวพาย่าย่างไปเบิ่งแพ็คกิ้งเห็นอันปัดจะเข้า
ทำไมเบอร์โทรศัพท์ใครอ่ะอันนี้ไม่ใช่ของหนู
ไม่ใช่ของหนูแสดงว่าใครเปิดช่องนี้อ่ะ
มันเป็น2345678พี่เห็นไหม
เออ หมายเลขยืนยันเพื่อรับโทรศัพท์อะไรเนี่ย ไม่ยืนยันได้ไหมดูข้อมูลเพิ่มเติม เราแก้ได้ก็ ลองเฟซไอดีอีกครั้ง
วันนี้พี่ระยาเขาบอกว่าเขามากินก๋วยเตี๋ยวเขาก็เลยไม่ได้ไปขึ้น ศาลไคฟงอ่ะ เออ อ๋อ วันนี้เขาบอกพี่ไปไหน คุณนอน เขาบอกว่าพี่เลยามาหาเพื่อนค่ะ มาเที่ยวมาเดินห้างค่ะ
ทำไมเป็นอย่างนี้
วันนี้มาเดินห้างแล้วก็มาจิบจิบเบียร์นิดหน่อยค่ะ
ทำไมโทรศัพท์อันนี้เป็น08123456
อันนี้ก็น้องค่ะ น้องเพิ่งมาอยู่เมือง
น้องกำลังจะทำช่องค่ะเดี๋ยวอันนี้ให้นะกำลังกด
แล้วน้องก็มีน้องด้วย
น้องมีน้องด้วย
มีน้องได้7 เดือนแล้วค่ะ
เบอร์ใครน่ะสอกิจไพบูลย์ที่ร้านทำอะไรที่ร้านทำกิจการอะไร
อุปกรณ์ทำขนมค่ะ
อุ้ยรอด
เออ
ของที่บ้าน
เจ้าจะเอียงข้อหักหลายยาย
เอาโลด
<laughs> เออ
เอาบ้านนางขายอุปกรณ์ทำขนมเพราะฉะนั้นน่ะ
เออ I understand
สั่งอุปกรณ์จากที่บ้านมาทำขนมแล้วทำ
ไม่แล้วมันเอามามันต้องเสียภาษีเยอะ
โอ้ คุณชาบูขอบคุณค่ะมีแต่ผู้งามๆวัดตี
ไม่ ค่ะส่งผ่านบริษัทขนส่งค่ะ
แล้วมันเสียภาษีเสียอะไรไม่เป็นของ
เรารวมเราเหมาภาษีมาไม่ต้องมาจ่ายส่งถึงหน้าบ้านมันมีบริษัทวันดีแล้วก็เดลี่เฟรช
เออ เออ พี่ระยากำลัง
โซเลกับเบบี
กำลังอธิบายแผนผังธุรกิจนะ <laughs> กำลังสอนน้องทำธุรกิจค่ะ
เออ
อืม Say hi hi ค่ะ Hi
สวัสดีค่ะ
<laughs> อย่าถือซาบอกข่อยเด้อบอกข่อยจังซี่ล่ะ บ่มีเวียกบ่มีงานตุข่อยก็ไลฟ์สดเด้อ
บริหารเวลาเป็นอยังมาว่าฉันบ่มีเวียกสาว
เออเพราะข่อยนี่แหม่เอ็ดมินนี่แหม่ห่วย
อืม
บริหารเวลาเป็น
นี
นี่เปิดเป็น่ตั้งค่า
เออนั่นแหละ
เอ้าทำไมมีช่องเป็นของตัวเองอยู่แล้วตัวเองเปิดเองป่ะตอนนั้น
บออันนั้นเป็นซื้อร้านแหม
เปิดเองค่ะแต่ว่านานมากแล้ว
มันเป็นชื่อร้านแต่ว่า
เขาอยากเอาชื่อเขาไง
อายอ่ะไปชื่อที่จะตั้งเองนะ
ไม่ ถ้าเปลี่ยนชื่อน่ะเราดาวน์โหลด เดี๋ยวพี่ดาวน์โหลดให้อะไรวะ
คอมเมนต์ได้นะคะ
YouTube Studio มาแล้วเราสามารถแก้ได้เลย
วันนี้แอดมินมาค่ะแอดมินมาช่วยพี่เลยา
แต่ว่าเบอร์โทรโทรศัพท์ไม่น่าสนใจ
ตอบคอมเมนต์ค่ะ
มันดิ้นนะดิ๊ก
เออดิ้นใช่ไหมดุกดิกดุกดิกใช่ไหม
มันดิ้นหนาว่าจะ เบบีนะคะ
น้องกำลังท้องได้7 เดือน
Studio ไอ Google Studio ไอไม่ใช่
ลูกดิ้นดุกดิกดุกดิกดุกดิกเลยน้อง ว่า
YouTube Studio โหลดมา
ชนค่ะ ไม่คือส่วนแห้งแต่ไม่ใหญ่
ค่ะอันนี้น้ำส้มนะ แต่มันกินน้ำส้มปุ๊บมัน
น้ำส้มค่ะ
น่ะ
คนท้องก็กินน้ำส้ม
น้ำส้มนะ
<laughs> น้ำส้ม
รุ่นนี้ทองไม่ได้แล้วมดลูกว่ามี
เอ
รุ่นนี้ยังก่อนอันไข่บ่เจริญเติบโตแล้วได้รุ่นนี้แม่
อ
แม่นบ่
อืม
รุ่นนี้ไข่ไม่มีแล้วนะคะ
อืม
พี่น้องเอ้ยขออนุญาตบาดข้ามเด้อมื้อนี้เขาบ่ได้เฮ็ดคลิปเขาบ่ได้เว้าพื้นไผแม่
อืม
ตื่นเช้ามาที่จริงข่อยสิบ่ได้มีนัดดอกก็ตกใจตื่นขึ้นมาอุ๊ยมามีนัดว่าซั่น
เออ เออ
ข่อยก็เลยเอาโทรไป confirm
เออ
ข่อยก็เลยพะโวไปแวะอยู่นี่จ้าฉันก็เลยบ่ได้ไปตามนัดเด้อขออภัยเด้อ
รอ เออ
วันนี้ไม่ได้ปากแดงด้วยนะเพราะว่า กลัวเขาเข้าใจผิดว่าเป็นฉันไม่ใช่ฉัน
เออ เออ
แต่ลิปสติกมีไหมมี
เออ
ไม่อยู่
มีสีไหนบ้างคะลิปสติกอ่ะ
สีแดงก็มี
วันนี้แอดมินก็เป็นเฉยๆนะแอดมินนอนน้อยก็ <laughs> ขนาดกินกาแฟไปแล้วก็ยังแบบง่วงอยู่เนี่ย มาเที่ยวค่ะ
เราก็มาเป็นเพิ่มบัญชีผู้ใช้ใช่ไหม
ที่นี่ ไหนอะ
ใช่ค่ะไหนไหนดูดิ
เพราะเราจะไม่เอาช่องนั้นน่ะเราจะเอาแบบของเราเอง
มันต้องเปิด AdSense ใหม่หรือเปล่า
เอเซนไม่ต้องเปิดใหม่นี่ไงสุทธิพันธ์ อันนี้ก็ได้มันมี147คนแล้วนะ เราสามารถแก้ชื่อได้เลยนี่มันเข้ามาแล้วใช่ไหม
โอ้แอดมินผู้หายแห้งค่ะอย่าเบิ่งหน้าแอดมินมินเถอะ
นี่แก้ชื่อเลยค่ะเปลี่ยนชื่อเลยเราจะไปเอาคนติดตามมาใหม่ทำไม
<laughs> แอดมินนอนน้อยค่ะ
เดี๋ยวเราค่อยไปหาต้นสายปลายเหตุของอีคนที่ตามนั้นน่ะเปลี่ยนชื่อไปเลยค่ะ
กางเกงอะไรคะ ไม่ใช่กางเกงค่ะถุงน่องอันสวยงามค่ะ เออ
นะ ไปเต้นหมอลำสิ่งบนอ่ะ
เอออันนี้คือถุงน่องแบบเซ็กซี่เซ็กซี่นะคะไม่ใช่กางเกงค่ะ ถ้ากางเกงก็จะประมาณนี้ค่ะกางเกง นี่ก็กางเกงค่ะ เขาว่าเขาเรื่องกางเกงเนาะปล่อยเขาเรื่องกางเกงก็ได้ละนี่
เขาคิดว่าเขาใส่ฉันใส่ขาเฮี้ยนหรือเปล่า เออไม่ได้เฮี้ยนค่ะ
ไม่ใช่เขานึกว่าเป็นกางเกงไง
ไม่ได้เฮี้ยนค่ะ ใส่ถุงน่องหนามากเลยค่ะไม่
มีคนชมบอกว่าแดงไม่แดงก็สวยจ้า
หนอ
ปากกันน่ะ
เอาย่านเขาเข้าใจผิดเนาะ
เออ
ว่าแม่นอันฉันผู้ปากแดงนี่ไปศาลบ่แม่นฉันจ้ะบ่แม่นมื้อนี้ไม่กินก๋วยเตี๋ยว
เออ
มีนัดกับเพื่อนเฉยๆค่ะ
อะไรดีอ่ะชื่อเดี๋ยวนะ
อยากเห็นแอดมินจ้า อยากเห็นหน้าแอดมินจ้าสวยมาก
เออ
แอดมินเป็นคนม่วนค่ะแต่วันนี้แอดมินนอนน้อยค่ะแอดมินก็เลยพูดเฉยๆค่ะ
ไปสั่งยังมาสุฟ้า
อ๋อเล่นเกมค่ะ
<laughs>
แอดมินจะเป็นนักสตรีมเมอร์ค่ะ stream เกมค่ะ มิดจัดไหมครับโอ้บ่มิดหรอกค่ะ แตกแซ่ๆอยู่ดิด่ะ
อยากจะแซวมวนซืนเขาแซว
คุณ เออม่วนซืนตุกข่อยมาให้เลยทีสุด
บ่ได้เว้าพื้นไผมื้อนี้อัน
สวัสดีครับเจ๊คนสวยจุ๊บจุ๊บ วิน้องคนนี้หล่อจริงนะเนี่ยสุพจน์เนี่ย เออขนาดดูโปรไฟล์ยังใจสั่นเลยเดี๋ยว
<laughs> โอ้ยแอดมินกูสู
เออไม่ใช่แอดมินใจสั่นนะคะหัว พี่เลยาใจสั่นค่ะ วิ่งรออีหลีแต่ย่ายคนนี้ผู้ใดเนี่ย
เหรอ
สุพจน์น่ะ
สุพจน์หล่อเหรอ
เออ
ฉันไม่เคยดูเลย เอาอีหลีติสุพจน์ถ้าเป็นคนหล่อติ AI หรือเปล่าสุพจน์
เออ AI มา
ถ้าตัวฉันหรือเปล่าเออ
เออ
ไม่ได้เด้มาหลอกแอดมินฉันใจแตกไม่ได้เด้
เออใช่ไหม
อืม
เออแพ้อะไรคะ แพ้คนสวย
ไม่รู้จะตั้งอะไรแล้วล่ะ
อ๋อโอเค
หญิงคิสคิดโอ้ตั้งเสือ
ไม่รู้จะตั้ง
โอ้ชื่อ
โอ้ย
ไม่รู้ว่าตั้งอะไร
ตั้งชื่อลูกยังตั้งชื่อลูกดิ
ก็เอาชื่อจริงไงชื่อจริงไงชื่อจริง
ลูกชื่ออะไรคะ
เจของ แต่แฟนอ่ะไม่ให้ลงมาดิ
ไม่ ตั้งชื่อที่แบบว่า คนที่จะจำง่าย
อ๋องั้น
หญิงเองค่ะ หญิงค่ะ
เอาก็ชื่อจริงไปเลย
หญิงค่ะ I am หญิงค่ะ หญิงค่ะมึงก็ต้องหญิงคิดชิด
อ๋อ
หญิงคิดชิด
อะล่ะ
งั้นเปลี่ยน
อันแม่ยายระยะเพิ่นไปผิดศาลตัวเพิ่นบ่ได้ไปศาลแหม
ไปกินก๋วยเตี๋ยว
เออเพิ่นไปกินก๋วยเตี๋ยวเพิ่นก็สิมากินอันน้ำซ่าเพิ่นนี่เห็นบ่น้ำซ่าเพิ่นเนี่ย
กินน้ำเก๊กฮวย
อันนี้เป็นน้ำเก๊กฮวยนะเป็นน้ำแอปเปิลค่ะเออ
เออเพราะทำไมไม่สารพวกมันล่ะ
แอปเปิลไม่ได้ไปศาลค่ะ เลือกเหล้าเลือกก๋วยเตี๋ยวมากกว่าศาลค่ะ เออนั่นแหละเลือกเพื่อนเลือกเหล้าเลือก
เลือกเพื่อนนะเป็นคนคบเพื่อนดีแล้วก็เป็นคนไม่โต้ตอบใครด้วยโอ้
เออเลือกเพื่อนอ่ะ วันนี้คิดถึง วันนี้คิดถึงเลยามาเว้าพื้นให้ฟัง
นั่นเห็นไหม เห็นบอทุกคนคิดหาฉัน
เขาบอกให้เจ้าเว้าพื้นให้ฟังแน่เอาอีกเอาแค่คนเดียวก็พอ
จักสิเว้าพื้นว่าจังใดนอ
เออ
อัน
เอาบอกพื้นนั่นเด้400 ล้านเด้
อุ้ย400 ล้านบ่ get เด้อบ่ get เด้อเพราะว่าชีวิต
<coughs>
ตอนนี้บ่มีเงินค่ะจ่ายค่าตึกเบิดแล้วค่ะเว้าพื้นคนอื่นบ่ได้ค่ะ
เนี่ย
อยู่แบบกรอบๆ
ตอนนี้400 ล้านกำลังเป็นประเด็นนะคะ
ฉันจะเล่าให้ฟังฉันใช้กระเป๋ารุ่นเดียวกับน้องลินด้วย น้องลินแม้ถ้าขอนยางใช้กระเป๋าฉันเพิ่งรู้ว่านางใช้กระเป๋ารุ่นเดียวกับฉันจ้ะใบละ
เอ อ เอออุ้ย50
50 บาท
บาทกับแพงเลยค่ะเด้อ
ใบละ50 บาทลินท่าขอนยางฉันใช้กระเป๋ารุ่นเดียวกับอินฟูนะนี่
50
<laughs> อินฟูลินท่าขอนยาง
เออ
เดี๋ยวค่อยตั้งได้ไหมอัดคลิปก่อน
ได้ถ่ายเลยถ่ายแล้วก็ไปโหลด ให้คนตามก่อน ชื่อช่องคืออะไร
หญิง_jc เดี๋ยวค่อยไปตั้งอย่าเพิ่งจำไม่ได้
คอมเมนต์ได้นะคะ
แล้วก็สิได้บอก FC ไปติดตามเนาะน้องหญิงเนาะค่ะ
เออ
ป่วยไปหาน้องใหม่หน่อยน้องใหม่กำลังเปิดช่อง
อุ๊ย เออ น้องกำลังเปิดช่องค่ะ น้องใหม่ไฟแรงค่ะ
YING หญิง_jc
เออ นั่นแหละ
มึงกับเว้าปัด FC กูสิรู้เรื่องเนาะว่า underscore แปลว่าหยัง
เออขีดใต้น่ะ ขีดใต้
ขีดใต้
ใต้ขีดล่างขีดล่าง
ล่างนะไม่ขีด
เออ
ขีดล่าง
ใต้อะ
ขีดกลางคือ dash
เออ
ขีดกลางคือ dash ใช่ไหมขีดล่างคือ underscore
เออ อุ๊ย แอดมินเสียงน่ารักจังหน้าตาของ
ว่าหนาเข่าว่าสันกลัวมันค่ะ
แก่แล้วค่ะ แอดมินแก่แล้วค่ะ แอดมินจะ40แล้วค่ะ
แอดมินกลัวมันถาดห่าง
เออ แอดมินอะสวยอยู่แต่ว่าแก่นิดนึง
เข่านิดนึง
เฒ่าแล้ว
สูบซ่าเก่ง
ผมงอกก็ผมงอกค่ะ เออสุซ่าแล้วง่วงนอนเนาะไม่ดูซาค่ะง่วงนอนค่ะ ซาจะไม่ถูกจริตค่ะ <laughs> มันง่วง
มันง่วง
เออเขาบอกว่าผู้เฒ่าไม่ชอบกินของหวานค่ะ ดูซาก็กินของหวานเนาะอะไรที่ดูดเราต้องกินของหวานแล้วไม่ดูดค่ะ เพราะว่าไม่กินของหวานค่ะ เอาแล้วนะคะ เออ คุณวีโวคุณวีโวอยู่จังหวัดอะไรคะ
พี่แอนนี่ดีดีกว่าทำงานในฉันแหม
เออเอามาเด้ออันเอาค่าจ้างมาเด้อ
แม่
นี่ล่ะค่าจ้างเนี่ยคนเนี้ย
ก็เรียกเบียร์อะไรเออ
เออ
แอดมินเราเดินของกันเทือแหมขี้ขันเปล่าแหมเมื่อย
ยังไม่แก่เลยจ้าไม่แก่ไม่แก่ คุณวีโวคุณวีโวอยู่จังหวัดอะไรวีโวอยู่ คุณวีโวอยู่จังหวัดอะไรคะเอาเถ่าเลยโคราชโคราชโอ้คนโคราชเด้งคนโคราชเด้ง
เอาโคราชกลับบ้านไปแล้ว
โคราชเนี่ยเขาจะพูดเพื่อนโคราชเยอะนะโคราชจะชอบพูดคำว่า
ย้ายไปแล้ว
เด้งเด้งเด้งโคราชอะ
แต่ว่าอะไร
ไม่รู้ เหมือนค่ะ เหมือนเด้งเด้งไปว่าหยังเด้งฮะคนโคราชอันอย่างคือมักว่าเด้ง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 นี่แปลว่าหยังเด้ง
มัน117คนแล้วไลฟ์สดน่ะคนจะติดตามขึ้นมา เพราะว่า YouTube มันมีกฎว่าผ่าน4,000 ชั่วโมงแล้วก็1,000คนติดตาม
สี่พันชั่วโมง
4,000 ชั่วโมงแล้วก็1,000คนติดตาม แล้วมันจะเปิดสร้างรายได้ได้ ก็ทำคลิปไป แต่ช่วงนี้ก็ทำคลิป
อ่านพี่ระยะอยู่อ่านจังหวัดอุบลขี่บกลไหมจ๊ะ
อุบลราชธานีปากแซ่บปราดผัดใจแต่งถิ่นถิ่นไทยนักปราชญ์ถั่วและใส่ทำงามลำเทียน
เอ ออุบล
อ๋อ
ภาษาสวยที่สุดกระชัดเยือจ้าของดีเมืองอุบลค่ะ
เออเห็นบ่
อัน
โอ้ยจำได้ด้วยเนาะ
ไม่อันเก่าแล้วเพราะว่าที่
เออ
อ๋อก่อน <laughs> ตอนนี้อัปเดตเหรอ
บ้านฉันน่ะ บ้านฉันอยู่หน้าหอสมาคมการค้าเมื่อก่อนเว้ยเมื่อก่อนอยู่บ้านเช่าสมัยเป็นเบบีนะคะ
อ๋อตาย
อยู่บ้านเช่าพี่น้องจ้า
เออ
หน้าสมาคมหอการค้าจังหวัดอุบลเขาจะเปิดลำโพงทุกวันเลยจ้ะบักอโลน่ะ
เออ
โอ้ยก็ต้องจำได้แน่นอนอันนี้
เออ
เออตอนเช้ามา 8 โมงแม่งเปิดเลยค่ะ
<laughs>
อุบลเมืองดอกบัวงามวสัน คือบ้านฉันน่ะอยู่ตรงข้ามบักอโลเลยแหม่
อืม
น่า ทุกคนอยากรู้ว่าบ้านเลยาสมัยก่อนเมื่ออดีตนะเป็นเบบีนะเข้า
เข้าหูทุกวัน
คนอุบลสวยมากเขาบอก
เออ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้คนสมุทรปราการ
สมุทรสาคร
ปลามูสาทรปลาทูน้อย
สมุทรสาค ร
ใช่ใช่ใช่
ปลาทูน้อย
สมุทรสาครนี่ทำนาเกลือไหม
สมุทรสงครามทำนาเกลือ
อ่า
แล้วสมุทรสาครทำไง
บ้านของพี่ทำนา
สาคร ท
ทำนา
ที่ไหนนะ
ปลูกข้าวทุกเมื่อ
ข้าว
สมุทรสาคร
น้อง
นอก
เป็น
ก็
กระทำนา
โรงงานค่ะ
เกลือ
เกลือขายเกลือไว้ซื้อข้าวกิน
อ่าใช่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 
เอ้าสมุทรสาครไม่ได้ทำนาเกลือเหรอทำอะไร
เอ่อ ไม่ได้ทำนาเกลือทำเกี่ยวกับพวก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อาหารทะเล
อ๋อเหรอ
ออกเรืออะไรแบบนั้น
อะไร
บ้านนาง
อะไรที่มันเค็มๆใช่ไหมเออ
หนูก็เค็มไหม
ขาย ขายฮานามิ
เค็ม นะเอามาเลียดูซิเค็มไหม
ไม่บ้านนางขายอุปกรณ์ทำเบเกอรี่ใช่ไหม
อ่าพี่ชอบทำเค้กไง
ใช่ค่ะอุปกรณ์ทำเบเกอรี่สองกิจไพบูลย์ฝากด้วยนะคะ
เฮ้ยมึง สอเกียรติไพบูลย์สอเกียรติไพบูลย์
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
ใช่ไหม
สองกิจไพบูลย์ฝากด้วย
เฮ้ยอุปกรณ์ทำเบเกอรี่จริงๆน่ะ คนทำขนมจริงๆทำที่นี่ทำขนมไทยได้ขายนะแต่ถ้าไปอยู่ไทยน่ะ
แต่ไม่รู้สูตรอะไรเลยนะ
ไม่รู้สุดเลยเหรอว่าสัวเนาะ ไม่
เออ
เราสั่งอุปกรณ์ก็มาขายก็ได้นี่เพราะว่าของที่บ้านเรามี
ใช่มีแต่ว่าเอามาขายเนี่ย
อืม
มันเป็นงานที่ ตัวใหญ่แล้วก็มี
สวัสดีครับ คนหากินแบบพื้นบ้าน
อย่างเงี้ยมันต้องมีมก บางตัว
เข้าใจเข้าใจแต่ก็อุปกรณ์ที่มันมีอิเล็กทรอนิกส์
คนหากินแบบพื้นบ้านอยู่จังหวัดอะไรคะ
อย่างที่ลอดช่อง
อ๋อ
ถาดขนมชั้นที่มันเป็นอลูมิเนียมอันนั้นมันไม่ต้องถาดไง
อ๋ออย่างนั้นมีอย่างนั้นมี อันนั้นมี
เราก็มาหากิน
อย่างนี้ได้ใช่ไหม
เออ เราก็คุยกับเพื่อนใช่ไหมใครอยากได้ถาดขนมที่แบบเพราะว่าจริงๆแล้วที่นี่มันมีแต่ถาดเคลือบเนาะปิยนุชถาดปิยนุช
เพราะมีแต่เป็นสีดำใช่ไหม
ใช่มันเป็นสีดำแล้วทีนี้พอเราจะมาทำขนมอย่างขนมไทยบ้านเราน่ะ
ไม่ได้
มัน original ใช่ไหมบีบลอดช่องไอ้ที่ไอ้เนี่ยโรย
โรยขนมจีน
ไม่ใช่
โรย
ฝอยทองไอ้ที่รูๆน่ะรูๆน่ะ
อ่าอ่าอ่า โรยฝอยทองที่กด
อีหยังรู้น่ะเจะเอิ่นซื้อหมาเขาเลยได้นั่นนะ
มันไม่ได้ใช้อิเล็กทรอนิกส์มันกดเอา
ใช
กระ
่
อ๋ออุบลครับโอ้ยอุบลขี่บกลคือกันตัวเนี่ย
ป๋องสแตนเลส
ใช่ยัง
ตรง
จะอยู่จังหวัดอุบลบ่อ้าย
ไง
เอามาได้
มันเลิศมันไม่ได้ติดอะไรเลย แล้วเราก็ขายให้เพื่อนเราที่แบบว่าเรารู้จักว่าเออหนูมีของนะคะวันนี้
อุบล ขี้ไม่กลเขาว่า <laughs> สมัยตะกี้หนนะ
ใครจะสั่งวันนี้กด
<coughs>
ที่โรย
ไปใหญ่แม่ใหญ่พาไปอุบลเพราะว่าโอ้ไปอุบลจังหวัดอุบลขี่มะกลมันบอกว่าซั่นว่า
ทองนู่นนั่นนี่นะ ที่โรย
ที่เอาของมาชื่ออะไรนะ
วันดี
มันในเฟซบุ๊กเหรอคะ
เดี๋ยวไปคุยกันหลังบ้าน
โอ้ช่องนี้ค่ะไม่มีสาระค่ะมีแต่ความม่วนค่ะ เออถ้าต้องการซีเรียสนู่นค่ะไป
ไอ้นี่นะแก ไอ้ที่
ถ้าต้องการซีเรียสต้องไปตรงที่มี
เนี่ยน่ะไอ้ช่องม่วงน่ะแหนบน่ะแหนบช่อม่วงน่ะ
ความซีเรียสนะคะที่นี่มีแต่ความม่วนค่ะ
อันนั้นขนมไทยจ๋าเลยนะ อันนั้นไม่มี
ไม่มีหรอที่บ้านมีอะไรบ้างไป
คนอุบล
list รายการมา ไป list รายการมาแล้วก็
ได้ค่ะได้
บอกว่าอยากได้อะไรแล้วให้ที่บ้านส่งมา
อืมได้ แต่นั้นเดี๋ยว
แล้วก็ไปส่งมันแล้วก็ ตีกินไปจะไม่ยากอะไรวะอุปกรณ์ที่บ้านมีอยู่แล้วเนาะ
วันดี
อืม
เออไม่ได้ไปหาสินค้าอยู่ใส่
วันดีอะไรนะคะ
วันนี้เอ็กซ์เพรสเดี๋ยวไปส่งให้หลังบ้านเพราะว่ามันจะมีบางอันมันมีหลายหน้ามันจะมีส่งของไทยในยุโรปแล้วก็
ขนส่ง
Deli Fresh มีอีกเฟสหนึ่ง โอ้ Deli Fresh น่ะเลิศมากเลยฉันส่งมาโครเอเชีย8 วันจ้ะ
อืม
รวมภาษีเรียบร้อย
เขาทำเสร็จเรารับของอย่างเดียวไม่ทำอะไรเลย
นั่งรออยู่หน้าบ้านสวย้ๆจ่ายเงินอย่างเดียว
โอ
แล้วยิ่งเรามีของที่บ้านแค่ส่งของที่บ้านส่งไปบริษัทเขาแล้วเราก็จ่ายตังค์แล้วเสร็จสรรพเขาส่งมาให้เราถึงบ้านจ้า
เออเลิศ
เสื้อฉัน
วันดีเอ็กเพรส
แล้วก็ Deli Fresh เดี๋ยวส่งให้หลังบ้าน ไป list รายการที่บ้านน่ะ ที่บ้านขายอุปกรณ์อยู่แล้วสกิจไพบูลย์สมุทรสาครนะคะผู้ใดอยากได้อุปกรณ์ทำถนน
โอ้บ้านเจ้าก็มีตัวนี้อุบลนี่
มันก็มีแหละเนาะ
คนหากินแบบบ้านๆนะ
บ้านฉันก็มีแหละ
โคราชจ้าอุบลคอนเสิร์ตจ้าขอตัวไปนอนก่อนด้วยจ้าค่ะ good night ค่ะราตรีสวัสดิ์นะคะฝันดีฝันได้เลขค่ะ
เหมือนฟังแอดมินเลยว่า
อืม
อ่า
แอดมินดีนะนี่
แอดมินดีค่ะขนาดเสียงแหบก็ยังชวนคุยนะเนี่ย
เออเสียงแหบก็ยังมานะ
เออแอดมินจริงๆแล้วแอดมินเป็นคนชอบคุยค่ะ
มึงเด็กเสิร์ฟเอาไปไว้บาร์โฮสสิบ่เลิศบ่
ไหนเด็กเสิร์ฟคนไหนอุ๊ย
ว้าย
ว้าย
ว้ายจอบเบิ่งเขาทำไมมึงยกกล้องขึ้นมึงยกกล้องขึ้น
วันเนี้ย
ตอนมาเอาเบียร์อีกจะได้
ได้เลย
คนละร้านเนี่ยเหรอยายเป็นบอก
ร้านไหน
ร้านนี้อันนี้มันร้านนั่น
อ้าว
ก็ร้านอันนี้มันร้านไหน
ร้านนี้
อ้าว
รู้จักแม่มันแหละ
อ๋อที่นั่งไม่เหมือนกัน
ก็
เอออัน
ใช่ไหมไม่รู้
ไม่รู้
นี้ร้านนี้
นะคิดว่าร้านนี้
เออถ้าเป็นฉันถ้าฉันนั่งเราก็จะอยากไปนั่งข้างใน
ถ้าทีเห็นมันเต็มปาก ไปยังก็บอกใหญ่
บ่ได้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 
เดี๋ยวให้พี่เปียเบิ่งก่อนพี่เบียร์เบิ่งปากแล้วก่อน
อ๋อก็สวยคือเก้าหันละ
สวย มึงก็สวยเนาะมึงก็ได้
เออสวยแบบเปื้อนๆเพราะ
ถ้าคืออีทีอย่างเงี้ยก่อนมาทราบขนมไหม
อีจวน
ว่าลิปมันเปื้อน
เออ
ดูสิ ก็ทาแบบไม่มีกระจกเนาะ
ซื้อเสื้อผ้าให้ ลูกสาวยายสิแน่ ฝากโซลันไป
อ๋อ อ๋อโอเค
มันลดไหมนี่
เก่งจริงว่ะ
โซล่านสิส่งไปบัดนี้
นางก็จะไปไทย
โซลันจะไปส่ง
บ่โซล่านสิเอาไปส่งใส่ซั่นเด้
ถ้าไปฮอดนั่นหนูก็เอิ้นแกร็บไปเอา
นี่ถูกไหม
เอาลูกสาวอยู่กรุงเทพ
แม่น
21 ยูถูกไหม
มันไม่ได้เลือกกับบางที
เนาะต้องอย่างนี้
เราไม่รู้ว่ามันหนาหรือมันบาง
ใช่ บางครั้งเอามามันไม่ตรง
เฮาอยู่ลำพูนจ้าป้าลำพูนลำพูนแหม
ไปข้างๆ
ลูกศรอยู่ลำพูนเหรอคะ
ตรง
ลำพูน
อะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็ไม่ได้แล้ว
เบิ่งได้กระเป๋าหน่อยเห็นลูกสาว
โอ้ยเลิศสมัย
ร้านไหนอ่ะ
นี่ซาร่านี่
มันเหมือนป้ามากเลยนะ กว่าจะถึงหลานมาถึงป้าก่อนดิ
ก็น่ารักอยู่
มันเหมือนป้ามากเลยนะไหนดูซิ
ขนนะ
เท่าไหร่เนี่ย 17 บาท
ยืนนนๆน่ะตัดบัตรบ่ได้หายเฮ็ดอีหยัง
ไม่ใช่ ซาร่าเหรอ
ดีนะมีเงินสด
ผู้ใดตัดบัตร
ผัว
เอามาตัดหาที่แตกเนี่ย
บ่แม่นสแกนบ่ได้แต่แม่ก็เลยได้จ่ายเงินสด
อุ้ยตัวแหล่น่ะ 17 บาทแม่เลิศน่ะ
เอาเป็นอย่างที่จ่ายไปแล้วมันตัดบัตร
มันบ่ฮู้
มันโอเวอร์ อันพอมันเลิศแหม17 บาทแหม
แบบไม่ใหญ่
เอ้า
ของเด็กหน่อยข้างในแต่ข่อยเห็นใบเดียวเลยต้องไปถามเขา
ก็ตะแม่ตะแม่นะมันสิพ่อของกูบ่ล่ะ
ใส่ได้น้อย
อุ้ยไม่ก็เก๋ๆไง
โอ้อันนี้จะแตกอยู่แล้วนี่ อันนี้ยัดเข้ามายัดยัด
เอาก็ถึงมาใช้กระเป๋านี่ไง
ใช่
กระเป๋า
สาวอยู่เมืองไทยเราได้ใส่แต่เสื้อผ้าเมืองนอก
เออเนาะอีแม่อยู่เมืองนอกเนาะ
หน่อยของไง
เอามาไพซีเอฟไพซีเอฟขายของเราเป็นอุ้ยน่ารักมากเลยตอแหลน่ะ
เออ
17 บาทบ้านเราเท่าไหร่วะ
โอ้ยจะถามคนปึกเถอะข่อยไปเฮ็ด business บ่ได้ข่อยปึกเนาะ
37
600 600 กว่าบาท
เออ
600กว่าบาท แล้วก็เนาะ10 บาทก็370ใช่ไหม7 บาทไม่รู้ เออ ใครจะเอาสนใจไหมนี่ เปิดให้ F นะ เปิดให้ F เอ้ยน่ารัก
เขาบอกว่า ขอ F พี่ระยาได้ไหม
ว้า <laughs> สูสูสิเอาไปจี
เออ
สูสิไปบอกไปพูดเพื่อนคนมึงเติมเน็ตหลับไปก่อนมึงเสีย F ฉันนะค่ะ
เออ
มึงเติมเน็ตให้ยังเรียนที่บ้านน่ะ เติมเน็ตหรือยัง ไม่เติมเน็ต F
ถ้า F พี่ระยานี่ได้ไหมครับภาษา
เออ
เออ
เติมเน็ตหรือยังที่บ้านนะก่อนเดี๋ยวจะเฝ้า
นี่ไงไปซื้อกางเกงให้ลูกสาวเจ้าส่งให้ลูกสาวเจ้าใส่อยู่บ่อันนี้ไหม
ไม่ใส่
ใส่เหรอ
มึงอย่าไปแยกกับเขาเขาไม่ใส่ค่ะเขาใส่ทรงบอยค่ะอย่ามายุ่งกับลูก
เอาไปพี่ระยาเขาบอกว่าอยากคุยกับพี่ระยาแล้ว
เอามา นะคะ เอาตังกล่องต่อไปค่ะ สู้กันไปรถเห่า
มันจะมีด้านหนึ่งขายาวแขนยาวเนาะ
ขอตัวไปนอนกันนะคะค่ะ thank you นะคะ อีฉันมาเดินลงคลิปเหมือนนี้อีฉันเดี๋ยวตั้งไลฟ์สดกินเหล้าไปเรื่อยๆค่ะบอซี่เรียสค่ะ
7-8,000อยู่เด้
จะสิกลับจังไหน
3-4 ชั่วโมง
จะสิกลับจังไหน
เหาะไป
หาแท็กซี่เลยเนาะ
แท็กซี่ อยากสิแท็กซี่อย่างเดียวละมื้อนี้เพราะว่าอยากไปง่วงง่วงนอนมากเลย
แฉะ อันนี้เดี๋ยวบัน กลับไง
บ้านเขาอยู่ใกล้
เดินได้ตรงนี้เองค่ะ
แอโรพาร์คเอง
แต่เหรอไม่ไกลเหรอ
เนี่ย เดินเลยแอโรพาร์คไปหน่อยเนี่ย
มันทะลุไปทาง ทะลุไปทางแมคโดนัลด์
บ้านเขาอยู่หน้าโรงพยาบาลเนาะ
นิติแล้วก็เข้าโรงพยาบาลตรงนี้เลย
อย่าไปใต้สะพานไง
ไม่ไป
เขาอยู่ลำพูน
เดินก็ดูหน่อยว่ามันแฉะ
ใช่ใช่
เพราะมันแฉะ
วันนี้ใส่อันนี้มาเรียบร้อย
ด้วย
ตอนนี้ยังไม่แฉะนะ
พร้อมเดิน
พร้อมเดิน
กุมภานะ
ถ้าเกิดว่าลื่น
เดิน
กุมภาแฉะกว่านี้อีก
ต้องใส่กระจับแล้วนะ
เป็นแต่ขี้เดียดอันผู้ลางคนว่าเอียงเกาะ
อันในเมือง
มันลื่นอีกไม่ทำอะไร
เออ
มันเห็นขี่มากกอกๆตอนนะ
แล้ว ถ้าลื่นอีก
นี่มากองกองหรอบ่เป็นหยังแต่มันมืนแหมหอนเนี่ยมันมืนแหมเป็นตาสั้นคือสิตายนี่เออ
เมือง
เออ เป็นตาสร้างพื้นมันว่าเป็นตาสร้างยังไง
คือเป็นตาสั่งมันเห็นให้เขาแบบว่า มาสิกิน
จะสู้
คนน่ะไม่สักเนาะ
อ้ายแม่มันมากับแม่มันสองคนแม่มันกินไม่ได้
กินไม่ได้
แม่มารค่ะ อันนี้จอมยุทธนะ อันนี้แม่มารค่ะ
นี่คือจอมยุทธเด้
เออ
เราเห็นอันแล้วคลิปไว้โหลว่าที่ว่าอันนี้
ดูดูในเพลงอ่ะ
ใครวะ
จอมยุทธเด้เห็นไหม
อันนี้คือจอมยุทธเด้
มันเป็นคลิปไว้โหลแม่จะเป็น
ใช่ใช่
อ๋อ
เสียง
ใช่ใช่เสียง
พ่อใหญ่นั่นไงพ่อใหญ่ไหมไทย
เอออันนี้ จอม
เสียง
อันนี้
ยุทธเด้
เหมือน
คือจอมยุทธเด้อ๋อ
เออ ไม่พี่เลยาพูดอะ
อันนี้แม่มาร
เออ
อะไร
พูดเหมือนในคลิปเลย
เอออันนี้จอมยุทธเด้
อันนี้คือจอมยุทธเด้อ๋อไม่ได้หรอกฉันท่องยุทธภพมานานฉัน
เออ
ใช่
ท่องยุทธภพมานานเพราะฉะนั้นอ่ะ
วันนี้เรามาปราบมารนะเนี่ยแม่มารไง
อันนี่คือจอมยุทธเลยปล่อยมันไหลเป็นโลด
เออนั่นละ พอได้ยินแล้วแบบก็หัว
พ่อใหญ่ไหมไทย
เออไม่ไรค่อยบอก นี่คือจอมยุทธแล้ว
อยู่ในคลิปอะ
อันมันก็เลิศอยู่เด้กับมวนซืนโฮเซลเนาะสูเนาะ ชีวิตก็สร้างบ่มีผัวเนาะซุ่มสูได้เออเงินสมอง เอาลงเลยเดี๋ยวสิบอกพื้นคนเศร้าซ้ำนี่จอบแยก
เออ
ลงก็ลง